คนร้ายบุกยิงชายวัย 36 ปี ดับคาบ้านพักตำรวจมุ่งปมขัดแย้งเคยตกเป็นผู้ต้องหาทำร้ายผู้อื่นดับคาวงเล่าไม่ใช่วงไฮโลมาแล้วสภ.ควนขนุนได้รับแจ้งเหตุยิงกันที่บ้านหลังหนึ่งมีผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุ 36 ปีมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด.38 เข้าที่แขนด้านขวาทะลุชายโครงด้านขวากระสุนฝังในสภาพศพนุ่งผ้าขนหนูผืนเดียว นอกจากนั้นบริเวณฝาผนังห้องพบร่องรอยความเสียหายจากกระสุน มันก็มีร่องรอย การเสียหายจากกระสุนปืนมีเศษตะกั่ว แล้วก็ยังมีนี่แหละลักษณะโดนกระสุนปืนแตกกระจายทีนี้เก็บรวบเอาไว้ทั้งชิ้นอะไรที่มันแตกอยู่บริเวณแถวนั้น และบริเวณนั้นมียาบ้าด้วยนะเอายาบ้า10 เม็ดโดยขณะเกิดเหตุผู้เสียชีวิตอยู่บ้านเพียงลำพังจากการตรวจสอบเจ้าที่เชื่อว่าคนร้ายน่าจะรู้จักกับผู้ตายโดยขณะที่ผู้เสียชีวิตนอนอยู่ในห้องนอนคาดว่าคนร้ายน่าจะมาเรียกให้ออกมาเมื่อออกมาคนร้ายจึงใช้อาวุธปืนยิงใส่3 นัดกระสุนถูกผู้เสียชีวิต1 นัดส่วนอีก2 นัดพลาดไปถูกฝาผนังเป็นบ้านเสียหายทีนี้สอบสวนแฟนสาวของผู้ตายเปิดเผยว่าตนเพิ่งคบหากันได้ยังไม่นาน ก็ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันเป็นประจำละก็ ยังไงอะลอยมาจุอากันเอาและช่วงค่ำตนได้มาหาผู้เสียชีวิตที่บ้านคือลอยมา พบว่านอนอยู่ที่ห้องโถงนึกว่าเป็นลมเพราะทีแรกยังไม่เห็นเลือดแต่พอเข้าไปพลิกร่าง ก็ไปเจอเลือดครับ คิดว่านอนหลับคิดว่าเป็นลมอะไรประมาณนี้ พอพลิกร่างขึ้นมาเห็นเลือดนะครับ จากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้เสียชีวิตเคยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีทำร้ายชายคนหนึ่งอายุ 67 ปีจนตายในวงไฮโล คือไปเล่นไฮโลในงานศพอยู่หมู่ที่ 3 บ้านทุ่งหลาตำบลชะม่วง น่าจะเป็นชะม่วงเนาะอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง นู่นแหละตั้งแต่ 24 สิงหาคมปี 65 แต่ว่าศาลยกฟ้อง ไม่ได้ติดคุกครับศาลยกฟ้องเบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจตั้งประเด็นการสอบสวนเกี่ยวกับการขัดแย้งเรื่องคดีเก่าหรือไม่อย่างไร และปมขัดแย้งเรื่องยาเสพติดหรือไม่อย่างไรซึ่งจะเร่งสอบสวนขยายผลเพื่อสรุปปมเหตุ ว่าสาเหตุที่เขามายิงตายครั้งนี้เกิดจากอะไร เพราะในที่เกิดเหตุมียาบ้าหล่นอยู่10 เม็ดนะ ส่วนจะเกี่ยวกับคดีเก่าหรือไม่อย่างไรที่ฆ่าคนตายในครั้งนั้นแต่ศาลยกฟ้อง ญาติพี่น้องเขาอาจจะยังเก็บแค้นแล้วมาตามฆ่ามาล้างแค้นหรือไม่อย่างไรอันนี้ไม่ทราบ